น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้เราจะมารีวิว รถคุณปู่ มีคนขับคือนี่ฮะ
นายฮารีรักค่ะ
คุณปู่อายุ15 ปีได้
ใช่เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างในรถก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูข้างนอก ตัว พวงมาลัยนะ นี่
หนูกัด
อ๋อแบ่งนิดนึง
หนูแทะ
ไม่ มึงอะ
กูแทะ
เครียด มึงเครียด มึงเลยแล้วมึงอะ
อุ้ย
นี่
มีคน
คนนี้ทำอย่างนี้
อันนี้คือบรรยากาศภายในรถนะฮะ ดู
หลวงปู่บายบายด้วยหลวงพ่อหลวง
อ๋อ
ไฟ
พ่อ
รีวิวไฟนะคะ
อันนี้คือหัวติดนะ หัวติดแล้ว
ไฟก็คือไม่ติดนะคะ
ไฟไม่อ๋อดิเอ้ย
อุ้ย มีไฟด้วย ดูให้ถ่ายว่าเราสะอาดไหม
ดูจากกระจกก็รู้แล้วสะอาดนะ
ตอนนี้เรารอผู้โดยสารนะ
ดูจากกระจกก็รู้ว่าสะอาด
มองไม่เห็นก็ไม่ได้ของนอก
นี่โอ้ ดู ขี้นกก็มา ดูขี้นก
มึงกูออกไม่ได้
นี่คือของในรถนะเนี่ย
รถยนต์ออกไม่ได้ทำไงอ่ะ คันนี้มันมาตัวขวางอ่ะ
นี่ ตอนนี้เราก็รอ
ไม่ได้มาตีคันหลัง
ผู้โดยสารไปซื้อหมูตอนนี้เขาได้เดินมาแล้วนะ
ต้องให้คัน ต้องให้คันเนี้ยออก
อะไรเนี่ย โอ้ยแบวแบวอุ้ยอ้าวอ้าว
เอา
แวะเคลียร์นิดนึงอ้าว อ้าวอ้าวไปไป แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกรถนะแต่ว่าเดี๋ยวเราให้
มึงต้องรอคันแดงออก
เออไม่กูบอกว่าให้น้ำอ่ะนั่งข้างหลัง
ถึงที่หมายสักที่หนึ่งก่อน ตอนนี้หัวเหมือนสิงโตเลยดูดิ
นั่งท้ายรถแล้วเหรอ โอ้โห มึงปิดอย่างนั้นแล้วหลุดแล้ว
ทำไมนะว่าผมคนเดียวอ่ะ
เลสไปแล้วนะฮะ รถคุณปู่นะจ๊ะรถคุณปู่
ปู่ไม่พาเรามาค่ะ
ขอหนึ่งคะแนน โหวตให้เป็นแฟนได้
โอ้ยกูแม่หูท่าวะ
ความรวยบ่พอ
ไม่อะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวกูขับเองไหม
บ่
ลำโพงมันดี
ใจ แทน ขอหนึ่งคะแน
ทุกคนก็คือมองเข้ามาในนี้หมดเลยอ่ะ
น จากใจ เท่านั้น
เปิดกระจกด้วยนะดู
กูยิ้มเตือนๆอ่ะ โอ้โหหนาวอีกแล้วกูอะหนาวอีกแล้วหนาว
มึงมันชาแล้วอะ
มึงแม่ลำโพงไหมแตกขนาดนี้แตกขนาดนี้
โหผมแบบหล่อมาก
หนาวเขาลุกเลยหนาวเขาลุกเลย ลุกเลยอากาศหนาว
รถเครื่องจะแหวนอ่ะ
นี่ค่ะพิตตี้พิตตี้
ไม่ออกเลย
มึงเอามือถูกสิ
ซื้อหวยได้ พิตตี้พิตตี้
76นะทุกคน
นี่รถคุณปู่ล้างรถเด็กล้างรถคุณปู่ เก๋มาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย